ครับ สวัสดีครับ นี้มาดู ISEKI LandHope นะครับ 200 ครับ 20 แรงครับ 4 wheel พวงมาลัย power ครับคันนี้ นี้ตัวรถเป็นเก่านอกนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สภาพรถสวยครับ บอดี้ยังสวยอยู่ น็อตยังเป็นสีทองครับ บอดี้สวยครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ นี้ไม่มีผุไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นเกียร์หลักนะครับ 1 2 3 แล้วก็ถอยหลัง อันนี้เป็น slow ครับ มี 4 เกียร์ครับ นี้ 4 wheel ครับ PTO ตัวนี้มี 3 ระดับนะครับ ความไว 3 ระดับ อันนี้ก็ขึ้นลงหาง ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผม เป็นเครื่องไดเรกครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลย ไม่ต้องเผาหัวครับ หน้าจอเรือนไมล์ขึ้นครบนะครับ ระบบไฟอะไรเนี่ยขึ้นครบหมด เดี๋ยวลอง PTO ให้ดูครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน พวกน็อตพวกอะไรยังเป็นสีทองอยู่เลยครับ หางก็ขึ้นลงปกตินะครับ ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกธรรมดาครับ ตัวนี้มีกระบอกมานะครับผม บอกก็ใช้งานปกติครับ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับ รถใช้งานมา 567 ชั่วโมงครับ ใช้น้อย พวงมาลัย power นะครับ คนแก่ก็ขับได้ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ น้ำก็ปกตินะครับ ตัวรถไม่มีไอระบายนะครับ พวกแป๊บพวกอะไรยังเป็นสีทองอยู่นะครับ ตัวนี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจได้เลยนะครับ เป็นเครื่องไดเรกนะครับ ติดง่าย ไม่ต้องเผาหัว มีหลังคามาจากนอกนะครับคันนี้ ยาง ดอกดี 4 เส้นนะครับ รถชั่วโมงน้อย
จะเรียกว่าอาจจะเหนือถ้ำก็ได้นะ ตอนนี้เราก็กำลัง ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ว่า
ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ
ในการเข้าไปกราบ
063-242-9745 ครับ
นาวังนะฮะ
หรือจะมาลองขับลองดูก็ได้ครับ ที่ จุดหลักๆก็4แยกซอย 12 ก็ได้ครับ
มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ล่าสุด สำหรับผู้ที่รอดชีวิต
อันนี้ราคา 135,000 บาท ราคานี้ไม่ไกลผมส่งให้นะครับ
เลือด ออกประกาศขอรับบริจาคเลือด
เป็น 20 แรงครับ พวงมาลัย power ครับตัวนี้ ISEKI
ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ